สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ เลิกลากันไปได้ก็สักพักแล้วนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างศึกษาดูใจคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของสาวแพนเค้กแล้วก็หนุ่มเวียค่ะ แต่หลังจากที่เขาเลิกกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาเล่นละครประกบคู่กันอีกในเรื่องนางฟ้ามาเฟียค่ะ แต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะ มีข่าวว่าหนุ่มเวียเนี่ยส่ง SMS ง้อสาวแพนเค้กอีกด้วย ทั้งคู่นะคะเลยออกมาเปิดใจค่ะว่า ไม่ได้รู้สึกซีเรียสหรือว่ากดดันอะไรนะคะ ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ค่ะ ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องคุยกันปกตินะคะ ส่วนเรื่อง SMS นั้นหนุ่มเวียก็บอกค่ะว่าไม่ได้ส่งไปจริง ๆนะคะ อาจจะเป็นกระแสโปรโมทละครในช่วงนี้ก็เท่านั้นเองค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ว่าแต่ละครเรื่องนางฟ้ามาเฟียจะ on air เมื่อไหร่คะ อยากดูจะแย่แล้วค่ะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ